สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Motorcycle รายการที่วิเคราะห์เจาะลึกทุกความเคลื่อนไหว ทุกความเป็นไปในวงการรถจักรยานยนต์ ช่วงนี้ผมจะมาพูดคุยมาวิเคราะห์ตลาดรถมอเตอร์ไซค์แบบสปอร์ต ที่มักจะมีคุณผู้ชมสอบถามกันเข้ามาอยู่บ่อยๆครับว่า ระหว่างรถสปอร์ต full fairing สไตล์รถแข่ง กับสปอร์ต naked หรือสปอร์ตเปลือยที่มีความคล่องตัวในการใช้งาน กับรถมอเตอร์ไซค์สปอร์ตคลาสสิกหรือสปอร์ต heritage จะเลือกใช้แบบไหนดี ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ครับว่า อันดับแรกของการเลือกใช้มอเตอร์ไซค์นั้น เราควรเล่นมอเตอร์ไซค์ตามวัยของเราครับ ถ้าวันนี้เราเป็นวัยรุ่นอยู่นะครับแนวทางของสปอร์ต full fairing เป็นอะไรที่ทุกคนชื่นชอบอยู่แล้ว ถ้าคุณผู้ชมอายุระหว่าง สิบแปด ปีถึง ยี่สิบห้า ปี ถามร้อยทั้งร้อย ส่วนใหญ่ต้องการสปอร์ต full fairing เพราะว่าขี่แล้วมีความเท่ มีความเป็นสปอร์ต ให้ความเร้าใจ ให้ความเร็วความแรงที่สะใจ พร้อมดีไซน์ที่มีความโฉบเฉี่ยว เบาะนั่งสองชั้น ท้ายโด่งๆนะครับเวลามีสาวซ้อนท้ายแล้วก็ชื่นชอบเป็นอย่างยิ่ง ถ้าคุณผู้ชมเป็นกลุ่มวัยทำงาน อายุระหว่าง ยี่สิบสอง ปีขึ้นไปถึง สามสิบ ปี คนกลุ่มนี้นะครับก็มักจะต้องการความคล่องตัว ถ้าต้องการบรรทุกของรัดสัมภาระไว้ท้ายรถ แล้วก็รถแนวทางของ Sport Naked ก็ถือว่าใช้งานได้ดีครับ ส่วน Sport Heritage มอเตอร์ไซค์รูปแบบใหม่ ที่เพิ่งมีการเปิดตัวไปในช่วงปลายปีที่แล้ว เช่น Yamaha XSR หนึ่งห้าห้า คันนี้ หลายคนสอบถามว่าน่าเล่นหรือไม่ ต้องตอบอย่างนี้ครับว่ารถคันนี้เจาะกลุ่มผู้ใช้มอเตอร์ไซค์ที่มีอายุตั้งแต่ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป เป็นกลุ่มที่นะครับรักความอิสระ เป็นตัวของตัวเอง มีความมั่นใจตัวเองสูง หลงไหลในสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบ ทำงานมาแล้วระยะหนึ่งนะครับ หรือบางคนเป็นเจ้าของธุรกิจก็แล้วแต่ ก็คือจะมีอายุที่มากกว่ารถอีกสองประเภทที่ได้กล่าวมา เพราะฉะนั้นนะครับ อายุของการขี่มอเตอร์ไซค์กับความชื่นชอบ มันจะไปพร้อมๆกัน หลายคนที่มีปัญหา หลายคนที่สงสัย หลายคนที่เลือกไม่ถูก ส่วนใหญ่แล้วนะครับอยู่ตรงกลางก้ำกึ่งก้ำกึ่ง ระหว่างวัยรุ่น วัยทำงาน วัยผู้ใหญ่ ก็เลยตัดสินใจไม่ได้ว่าจะเล่นแนวทางไหนดี แบบนี้ก็ดี แบบนั้นก็โอเค หลายคนถามผมเป็นการส่วนตัวครับว่า ถ้าเป็นลุง ถ้าเป็นผมนะครับ จะเลือกอะไร ระหว่าง สปอร์ต full fairing สปอร์ต naked หรือ สปอร์ต heritage คำตอบของผมวันนี้ชัดเจนมากครับว่า สปอร์ต heritage แน่นอน ด้วยวัยของผมที่อายุมากกว่า ห้าสิบ ปีขึ้นไปแล้ว ความสู้ซ่าในตัวเองลดลงไปอย่างมากมาย คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่าตอนผมเป็นวัยรุ่นนั้น รถบังลมเนี่ยผมไม่กล้าขี่ครับ สมัยก่อนรถบังลมรถครอบครัวนั้น ผมถือว่าเป็นรถผู้หญิง ถ้าขี่ไปเจอเพื่อนจะอายเพื่อน ต้องขี่สปอร์ตอย่างเดียวนึกยุคที่ผมเป็นวัยรุ่นนะครับ ซึ่งสปอร์ตในสมัยนั้นมีทั้งหม้อลม หม้อน้ำโช้คอัพคู่โช้คอัพเดี่ยว ผมเน้นอย่างเดียวเลยครับว่าต้องทันสมัย ต้องมีหม้อน้ำ ต้องมีดิสเบรกหน้าหลัง ต้องมีเฟรมเหลี่ยม ชัดเจนมากครับสมัยวัยรุ่น แต่ผ่านมาหลายปีเข้าเป็นผู้ใหญ่แล้ว เริ่มมองหาความสบายมากขึ้น สปอร์ต naked ที่หลายคนนะครับบอกว่ามันดูแล้วเฉยๆ แต่คนกลุ่มหนึ่งผู้ใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่งหลายคนชื่นชอบ ยุคปัจจุบันนี้สปอร์ต naked มีความโฉบเฉี่ยว มีความแหลมคม มีความเร้าใจ แตกต่างจากสปอร์ต naked ในสมัยอดีตที่ผ่านมา จึงเป็นตลาดมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่ขายควบคู่ไปกับสปอร์ต full fairing ใครชอบสายหมอบก็เน้นสไตล์รถแข่ง ใครชอบสายชิลก็สไตล์สปอร์ต naked มาถึงวันนี้ผมบอกไปแล้วครับว่าด้วยวัยที่มากขึ้น อายุมากแล้ว จะไปก้มขี่หมอบขี่เหมือนวัยรุ่นนั้นก็คงจะเป็นไปได้ยาก คุณผู้ชมอาจต้องแปลกใจนะครับว่าขณะนี้รถสปอร์ตแนวทางของ Heritage นั้นกำลังกินกลุ่มอายุลงต่ำมาเรื่อยๆครับ ยามาฮ่าเองนั้นนะครับวางเป้าหมายกลุ่มลูกค้าอายุ ยี่สิบห้า ปีขึ้นไป จะเห็นว่านะครับมันไม่ใช่รถมอเตอร์ไซค์ของผู้ใหญ่ที่มีอายุมากๆแบบ ห้าสิบหกสิบ ปี หรือว่า สี่สิบ ปีขึ้นไปวัยรุ่นยุคใหม่มาทำงานรุ่นใหม่ หลายคนนะครับต้องการความสบาย ความสะดวก เน้นดีไซน์ที่ขี่แล้วได้ยาวๆ นานๆ ไม่เบื่อ ไฟหน้าทรงกลมนะครับเรือนไมล์ทรงกลม ไฟท้ายทรงกลม อะไรแบบนี้นะครับดูแล้วเนี่ยขี่ได้ยาวนาน ไม่ต้องเปลี่ยนรุ่นบ่อยๆ ยามาฮ่าเองก็มองเห็นว่าความต้องการกลุ่มนี้มีเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ คุณผู้ชมเชื่อไหมครับว่ายอดขายมอเตอร์ไซค์สปอร์ตนั้น หนึ่งร้อย คันนะครับ จะเป็นสปอร์ต naked หรือสปอร์ต Heritage ประมาณ ห้าสิบเก้า คัน เกือบเกือบหกสิบ คัน หรือว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ขณะที่สปอร์ต racing สปอร์ต full fairing นั้นมียอดขายประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นได้ชัดนะครับว่ายอดขายของสปอร์ตเปลือยสปอร์ต naked หรือสปอร์ตคลาสสิกสปอร์ต Heritage นั้นจะมีมากกว่าสปอร์ต full fairing อย่างเด่นชัด ในช่วงหลายปีที่ผ่านมา ยามาฮ่าประสบความสำเร็จกับมอเตอร์ไซค์สปอร์ต full fairing ทั้ง YZF อาร์ สิบห้า และสปอร์ต naked อย่างเช่น M Slash มาถึง MT สิบห้า โดยยอดขายของ YZF อาร์ สิบห้า เมื่อปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นั้น ทำยอดขายมาอันดับที่ หนึ่ง มีส่วนแบ่งตลาดถึง เจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ขณะที่ MT สิบห้า นะครับมาที่ หนึ่ง เช่นกัน มีส่วนแบ่งตลาดอยู่ที่ สี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และวันนี้ครับแนวทางใหม่ XSR หนึ่งห้าห้า กำลังมาแรงเป็นอย่างยิ่ง คำว่า Sport Heritage นั้นหมายความว่าอย่างไรครับ ก็หมายถึงมอเตอร์ไซค์สปอร์ตที่มีไฟหน้าทรงกลม เรือนไมล์ทรงกลม ถังน้ำมันทรงหยดน้ำ เน้นการโชว์เครื่องยนต์ แล้วก็มีเบาะนั่งแบบตอนเดียว นั่งสบาย เน้นขี่ชิลๆนะครับ ขี่ได้ทุกวัน ขี่ได้ทุกเวลา จะขี่ทำงานก็ได้ ขี่เที่ยวก็ดี ที่แน่ก็คือว่ามันต้องแฝงไปด้วยอัตราเร่ง พลังเครื่องยนต์ที่สั่งได้ แซงได้ ความเร็วปลายต้องมี ดังนั้นแนวทางของ Sport Heritage อย่าง XSR หนึ่งห้าห้า นั้นจึงเป็นแนวทางใหม่ที่คนไทยขณะนี้กำลังชื่นชอบมากขึ้นเรื่อยๆครับ ชื่อรุ่น เอ็กซ์ เอส นั้นก็มาจาก เอ็กซ์ เอส หกห้าศูนย์ ที่ผลิตในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ หรือเมื่อ ห้าสิบ ปีที่แล้วของ Yamaha มาบวกกับตัว R เข้าไปอีกหนึ่งตัว ความหมายก็คือ Racing ชัดเจนนะครับว่ามันคือ สปอร์ตคลาสสิกย้อนยุคที่มีพลังเครื่องยนต์ อัตราเร่งที่คล้ายๆกับ sport racing เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันกับ YZF-R สิบห้า หรือว่า MT สิบห้า ก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า ซีซี สี่ วาล์ว พร้อมด้วยวาล์วแปรผัน วี วี เอ ให้พลังแรงบิดอัตราเร่งที่ยอดเยี่ยม มี slipper clutch ให้แรงม้าสูงสุด สิบเก้าจุดสามหนึ่ง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่น รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สิบห้า นิวตันเมตร ที่ แปดพันห้าร้อย รอบต่อนาที รุ่นใหม่นี้นะครับมีการใช้แหวนแบบพิเศษครับ ชุบผิวแข็งด้วย DLC หรือว่า Diamond Like Coating เป็นสเปคเดียวกับรถแข่ง MotoGP ให้ความแข็งแรง แข็งแกร่ง ลดแรงเสียดทาน คงทน ใช้งานได้ยาวนาน ไม่ต้องห่วงเรื่องของการกินน้ำมันเครื่องแต่อย่างใด ย้ำนะครับว่าแหวนลูกสูบชุดใหม่นี้เป็นแหวนชุบผิวแข็งแบบ DLC Diamond Like Coating เป็นสเปคเดียวกันกับรถแข่ง MotoGP หายห่วงครับเรื่องของการกินน้ำมันเครื่อง ใช้งานได้ยาวนานนับแสนกิโลเมตรกับเสื้อสูบไดอะซิล Yamaha เปิดตัว XSR หนึ่งห้าห้า วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง หรือเมื่อ แปด เดือนที่ผ่านมา และเป็นการเปิดตัวครั้งแรกในโลกที่เมืองไทยของเรา พร้อมด้วยราคาที่สุดจะเร้าใจครับ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท มันคือ Sport Heritage ในตระกูลของ XSR Series ที่เข้ามาเสริมทัพให้กับ R Series และก็ MT Series มันคือซีรีส์ใหม่ ซีรีส์ที่ สาม ของ Yamaha ในแนวทางของสปอร์ตอีกรูปแบบหนึ่งสำหรับ XSR หนึ่งห้าห้า คันนี้นะครับออกแบบโดยทีมดีไซเนอร์คนไทยที่อยู่ใน Yamaha บอกเลยครับว่ามีความลงตัวสมบูรณ์แบบเป็นอย่างยิ่ง มันมีความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับระหว่าง MT สิบห้า และ XSR หนึ่งห้าห้า คนละสไตล์ feeling การขับขี่นั้นก็มีความแตกต่างกันอยู่เล็กน้อยครับ เพราะว่า MT สิบห้า นั้นใช้สเตอร์หลังที่ใหญ่ถึง ห้าสิบสี่ ฟัน เปรียบเทียบกับ อาร์ สิบห้า ที่มี สี่สิบเก้า ฟันแล้วจะเห็นว่าใหญ่กว่ากันถึง ห้า ฟันด้วยกัน และถ้าเปรียบเทียบกับสเตอร์หลังของ XSR หนึ่งห้าห้า สี่สิบแปด ฟัน ก็จะเห็นว่าสเตอร์หลังของ XSR หนึ่งห้าห้า นั้นเล็กกว่า MT สิบห้า ถึง หก ฟันด้วยกัน สรุปก็คือว่าอัตราเร่งของ XSR หนึ่งห้าห้า นั้นจะมีความนุ่มนวลมากกว่า จากรอบต่ำถึงรอบปานกลาง เมื่อวาล์วแปรผันเปิดนะครับ วี วี เอ เปิดแล้ว อัตราเร่งในช่วงปลายจะไหลลื่นเป็นอย่างยิ่ง แต่ถ้าต้องการอัตราเร่งแบบจี๊ดจ๊าดแนะนำครับว่า MT สิบห้า เหมาะสมกว่า อย่างไรก็ตาม ถ้าพูดถึงเรื่องของการใช้งานระยะยาวแล้ว ผมมีความเชื่อว่า XSR หนึ่งห้าห้า นั้นจะใช้งานได้ยาวนานกว่า ดูแล้วไม่เบื่อ จะนำไปตัดต่อเติมแต่งในสไตล์ custom ทำได้เต็มที่ครับ จะเป็นแนวทางของคลาสสิก tracker bobber เบอร์ หรือคาเฟ่ทำได้หมดครับ ผมยังมีความเชื่ออยู่เหมือนเดิมครับว่า Sport Heritage หรือ Sport Classic นั้น Never Die ไม่มีวันตายอย่างแน่นอนครับ